คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost นักการเมืองพันทาง อุต๊ะ ท่านประธานวันนอร์ใจร้อนใช่เล่น จะนัดประชุมรัฐสภาในวันที่ สี่ สิงหาคม เบื้องต้นก็มีวาระสำคัญอยู่สองวาระ วาระแรกคือเลือกนายกรัฐมนตรี วาระที่สองคือการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง หากวันที่ สาม สิงหาคม ศาลรัฐธรรมนูญไม่รับคำร้องของผู้ตรวจการแผ่นดิน กรณีมีมติที่ประชุมรัฐสภาห้ามเลือกชื่อแคนดิเดตนายกที่ไม่ผ่านการโหวตซ้ำสอง รุ่งขึ้นก็โหวตนายกทันที ฉะนั้นการโหวตเลือกนายกคนที่ สามสิบ อาจจบเร็วกว่าที่คิด ก็เห็นใจพรรคก้าวไกลครับ ขนาดพรรคเพื่อไทยอุ้มเก้าอี้นายกรัฐมนตรีหนีมาหลายวันแล้ว ก็ยังตามติดหายใจรดต้นคอ กลัวตกขบวน ถ้าเอาความจริงมาพูดกัน แปดพรรคมันแตกไปแล้ว คงจะเหลือแค่สองพรรคที่ยังกอดคอไปไหนไปกัน คือพรรคก้าวไกลกับพรรคเป็นธรรม ที่มีสสคนเดียวโดดๆ ประกาศเดินตามก้าวไกลไปทุกที่ พรรคเพื่อไทยกับพรรคประชาชาติของประธานวันนอร์เป็นตัวยืนจัดตั้งรัฐบาล หากไม่มีอะไรผิดพลาด ที่เหลือคงจะคุยกันหลังวันที่สาม ตัดก้าวไกลกับพรรคเป็นธรรมออกไป ในแปดพรรคก็เหลือพรรคเล็กพรรคน้อยอีกสี่พรรค ต้องลุ้นกันตัวโก่ง ใครจะเป็นผู้โชคดีได้ติดสอยห้อยตามไปบ้าง แต่ที่แน่ๆ พรรคภูมิใจไทย พรรคพลังประชารัฐ พรรครวมไทยสร้างชาติ และพรรคชาติไทยพัฒนาแต่งตัวรอแล้ว เหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก น้ำลดตอผุด พรรคก้าวไกลเริ่มมีแต่เรื่องให้ปวดหัว ล่าสุด ความแดงแล้ว เอาคนเคยติดคุกมาสมัครสส ทำไงล่ะครับทีนี้ เพราะได้เป็นสส ช่างเข้าสโลแกน เปลี่ยนประเทศจริงๆ ที่ผ่านมาไม่มีอะไรแบบนี้หรอกครับ เนี่ย ก้าวไกลกำลังสร้างประวัติการเมือง กำลังเปลี่ยนประเทศไทยให้เป็นประเทศที่ท่านๆทั้งหลายไม่คิดว่าจะมีในโลกนี้ เลือกสสเสร็จกลายเป็นว่าเลือกคนเคยติดคุกซะงั้น รัฐธรรมนูญมาตรา หนึ่งร้อยสอง ลักษณะต้องห้ามของผู้สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร บัญญัติกรณีนี้ไว้ถึงสองกรณีครับ ประการแรกต้องคำพิพากษาให้จำคุกและถูกคุมขังอยู่โดยหมายของศาล ประการที่สอง เคยต้องคำพิพากษาให้จำคุกโดยได้พ้นโทษมายังไม่ถึงห้าปีในวันเลือกตั้ง เว้นแต่ในความผิดอันได้กระทำโดยประมาทหรือความผิดลหุโทษ เรื่องที่ฉาวออกมาเพราะนครชัยขุนนรงค์ สสระยองเขตสามพรรคก้าวไกลถูกขุดคุยว่าเคยติดคุกมาก่อน ไม่ทราบว่าหลุดในขั้นตอนตรวจสอบคุณสมบัติของพรรคก้าวไกลมาได้อย่างไร อย่างน้อยๆด้อมส้มในพื้นที่น่าจะรู้ความจริงกันบ้างไม่มากก็น้อยล่ะ แต่เงียบกริบกันหมด เจ้าตัวโพสต์ Facebook ก็ต้องรับฟัง ตลอดสองวันที่ผ่านมามีผู้สอบถามเข้ามามากมายว่าผมเคยติดคุกจริงหรือไม่ผมขออภัยที่ไม่สามารถตอบได้อย่างทั่วถึงจึงขออนุญาตเรียบเรียงเรื่องทั้งหมดไว้ตรงนี้เพื่อชี้แจงถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เหตุการณ์ที่ทำให้ผมต้องติดคุกเกิดขึ้นในวันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง หรือ ยี่สิบสี่ ปีมาแล้ว ตอนนั้นผมอายุประมาณ ยี่สิบ ปีกำลังวัยรุ่น วันนั้นผมสังสรรค์อยู่กับเพื่อนหลายคนในห้อง มีคนเดินเข้าออกไปมาเรื่อยๆ ผมสังเกตเห็นนาฬิกาผู้หญิงเรือนเล็กๆเรือนหนึ่งวางอยู่บนโต๊ะในห้อง ถามว่าของใครไม่มีใครตอบเลยหยิบมาดูเล่นๆจากนั้นไม่นานตำรวจได้บุกเข้ามาในห้องจับกุมผมและเพื่อนอีกคนหนึ่งที่สารภาพว่าเป็นผู้ขโมยนาฬิการาคาประมาณ หนึ่งพัน บาทเรือนนั้นมา ผมและเพื่อนถูกนำตัวไปโรงพักตำรวจให้เซ็นเอกสารโดยบอกว่าเรื่องจะได้จบๆผมมาทราบทีหลังว่าเอกสารที่ผมได้เซ็นไปคือเอกสารยอมรับสารภาพ แม้ว่าเพื่อนผมจะให้การกับตำรวจไปว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง สุดท้ายผมต้องโทษจำคุกสามปีและการรับสารภาพทำให้ได้ลดโทษกึ่งหนึ่งเหลือจำคุกหนึ่งปีหกเดือนผมรับโทษตามนั้นและออกมาประกอบอาชีพสุจริตมาโดยตลอดจนกระทั่งตัดสินใจลงสมัครรับเลือกตั้งเป็นสสเขตสามระยองในนามพรรคก้าวไกล ผมเชื่อว่าอดีตของผมไม่ทำให้ผมขาดคุณสมบัติเพราะผมเชื่อว่าข้อหาของผมที่ทำให้ผมติดคุกไม่ใช่ฐานความผิดที่บัญญัติไว้ตามรัฐธรรมนูญ ผมขออภัยพี่น้องประชาชนทุกคนที่เลือกผมเข้ามาเป็นสส ผมขอน้อมรับคำวิจารณ์และกระบวนการทางกฎหมายที่จะตามมาหลังจากนี้ทั้งหมดและจะต่อสู้คดีอย่างถึงที่สุดเพื่อยืนยันว่าผมไม่ได้จงใจสมัครสสทั้งที่รู้ว่าขาดคุณสมบัติ อย่างไรก็ตามเพื่อความสง่างามในการดำรงตำแหน่งสส ผมขอแสดงความรับผิดชอบต่อประชาชนโดยการลาออกจากตำแหน่งในสัปดาห์หน้าครับ ถ้าเอาตามที่เจ้าตัวชี้แจงเป๊ะก็มีสิทธิสมัครสสเพราะพ้นโทษมาเลยห้าปีแล้ว แต่โดยจริยธรรมทางการเมืองพรรคการเมืองต้องเข้มงวดเรื่องนี้ ต่อให้พ้นโทษจำคุกมานานหลายสิบปีก็ไม่ควรให้สมัครสส ไม่ใช่เรื่องการไม่ให้โอกาสคนแต่พรรคการเมืองควรปลูกฝังเรื่องนี้กับเยาวชน อย่าให้เอาไปพูดต่อๆกันได้ว่าติดคุกไม่เป็นไร พ้นโทษเกินห้าปีก็สมัครสสได้แล้ว เพราะถ้าคิดแบบนี้มันจะพังกันหมด ว่าไปแล้วนี่คือหนึ่งในข้อบกพร่องของรัฐธรรมนูญหลายๆฉบับที่ผ่านมา แต่ไม่เคยมีนักการเมืองคนไหนออกมาพูด ไม่เคยคิดจะแก้ไข วัยรุ่นในปัจจุบันใช้ชีวิตนอกกรอบกันเยอะครับ ไม่เคารพกติกา ไม่สนใจกฎหมาย อ้างแต่เสรีภาพ กลับไม่ทำหน้าที่ ที่จันไรสุดๆ คือมีพรรคการเมืองบางพรรคหนุนหลังให้ทำผิด แล้วไล่ตามประกันตัว ลองนึกภาพดูครับ เด็กๆในวันนี้อายุยังไม่ถึง ยี่สิบ ทำผิดกฎหมายต้องคดีสำคัญอย่างมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง เกิดติดคุกติดตารางขึ้นมา อีก สิบถึงยี่สิบ ปีข้างหน้า ไปสมัครสสแล้วได้เป็นสสพากันอวดอ้างสรรพคุณเคยติดคุกคดีโน่นนี่นั่นมาก่อน เมื่อเยาวชนรุ่นหลังซึมซับไป มันจะเป็นผลดีต่อประเทศอย่างนั้นหรือ ถ้านครชัยขุนนรงค์ สมัยเป็นวัยรุ่นใช้ชีวิตอีกแบบที่ตรงข้ามกัน การเป็นสสของเขาจะดูดีมีสง่าราศีไปตลอดกาล มันต้องสอนคนรุ่นหลังครับว่าการใช้ชีวิตไม่ว่าวัยไหน อย่าแหลกเหลวเด็ดขาด มันจะส่งผลต่ออนาคต ครับ พรรคการเมืองต้องเผชิญวิบากกรรม พรรคไหนยกย่องตัวเองไว้เยอะว่าเป็นสายพันธุ์ใหม่ มาเพื่อเปลี่ยนประเทศ เวลาเจ็บก็จะเจ็บหนักหน่อย เพราะไม่ใช่พันธุ์แท้ แต่เป็นพันทาง คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยคุณผักกาดหอม บรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์ thaipost